ใส่เลือดก่อนพี่น้อง อ่ะใส่น้ำปลาร้าลงไป จักน้อยครับเนี่ย อ่ะพี่น้องเรียบร้อยแล้ว ลาบเลือดครับลาบเลือดใส่ปลาร้าเป็นสูตรโบราณครับสูตรดั้งเดิม Hello everyone everywhere สบายดี สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนทุกบังทุกบอนครับพบพอกันลุงอ้วนจากช่องลูกสารพากินพาเที่ยวอีกคือเก่าครับอ่ะกับบรรยากาศยังไม่แรงครับมื้อนี้ทาอยู่ตีนเขา นี่ครับคือเก่าอ่ะมื้อนี้เป็นเมนู ลาบไหมพี่น้อง ลาบเลือดเป็นสูตรโบราณลาบเลือดใส่ปลาร้าครับ <laughs> อ่ะ ลุงอ้วนเฮ็ดคร่าวๆให้พี่น้องเบิ่งเนาะ อันนี้ ยกเกลือครับ ยกเกลือเล็กน้อย ผงนัว ใส่หลายแซ่บหลาย โอ้ ใส่เลือดก่อนพี่น้อง ฮะ อันนี้ดีครับ ขี้เพี้ยมันดี ขี้เพี้ยที่ลุงอ้วนต้มเรียบร้อยแล้วครับนี่ ยังมีใส่อยู่ครับ ใส่ลงไปเลย ขมโคมอำลำเลย อะ พริกป่น พริกป่นพริกป่นใส่ไว้พี่น้อง อ่ะ ลุงอ้วนมีลูกโดดแก้มอยู่อาจจะใส่บะลายมันเลย ฝ้าวพี่น้องค้ำแล้ว เขาขัวหอมๆครับขัวเอง ใส่ลงไป อ่ะน้ำปลาร้าครับ น้ำปลาร้าพี่น้อง <coughs> เนาะ ใส่น้ำปลาร้าลงไป จักน้อยครับเนี่ย เอา <laughs> อ่าดิชกลงฮกจังหน่อยพี่น้องเอ้ย หอม ใส่ไปเลย ฟ้าวๆครับ เอาคนไปเลย ตัวตัวเลยโอ้ยพี่น้อง นี่ครับ ป๊าด เอาซิมึงดู อืม โอ้ แซ่บอีกแบบพี่น้องขมลำลำ อ่ะพี่น้องเรียบร้อยแล้ว ลาบเลือดครับลาบเลือดใส่ปลาร้าเป็นสูตรโบราณครับสูตรดั้งเดิมอ่ะที่ลุงอ้วนเคยเฮ็ดกินสมัยรุ่นพ่อรุ่นแม่นะครับเนาะเอามีแนวแก่ข้าวมา ของมันข้าวครับ มามามา ขออนุญาตแก้ข้าวหน่อยพี่น้อง อ่ะพี่น้อง นี่ครับผักไงไรผักเคียงไงไรมี ดอกกระเจียวหอมครับ มี อันนี้เพิ่นเอิ้นมะเขือ คืนเปาะนะครับ นี่มะเขือเปาะมะละแล้วมะละลูกเล็ก หรือบักผักไส้บ้านเฮาแล้วก็เขือพ่วง ผักคุณอาคุณตากันดีก็นี่ก็ ลิ้นไหมครับ อ่ะเดี๋ยวนอน เอาพี่น้องมา เสื้อแซมกัน อืม อืม รู้ว่าเป็นคนเหงื่อออกง่ายครับ อืมเพราะว่ามะเขือฟืนเปาะป่ะ อืม อืมข้าวเหนียวครับพี่น้องเพื่อน มามา ครับตับ โอ้ย มอม อืม ผักแพรวพี่น้อง ส่วนนี้ไม่ได้แค่กินโดนครับ อืม สดเอาเลยเนาะ ห่อนเล่าพี่น้องเอ้ย ฝนมาตกสองมือแล้ว รู้ว่าเราไม่ค่อยสบายพี่น้อง เสียงอาเสีย แหบๆแห้งๆ ข้างๆอ้วน ทีมงานคือเขา อืม จากเศร้าๆ อืมข้าวเหนียว ข้าวเหนียวบ่ให้ดีบไหนพี่น้องมั้ย อืม อืม จับเพื่อน ลุงว่าต้อง ขอโทษขออภัยคนที่บ่กินเนื้อบ่กินดิบเนาะครับ คืออยากกิน อืม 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 เผ็ดต้องแซ่บ <laughs> อืม หาข้าวหาน้ำกินกันพี่น้อง อืม พริกเผ็ดขนาด นัว <laughs> เงืองว่า อ้วนเหงือเจ้าคือแตกดีนะครับอ้วนเป็นคนเหงือออกไง ของเราทราบ ของทราบแต่คนมักเนาะ เขาก็ห้อน บรรยากาศได้ดีพี่น้องข้างหลังอ้วน อืม กินไปน้ำ เหงื่อเข้าตาไปน้ำ <laughs> อืม อืม มาเท่านั้น เนาะ เดี๋ยวค่ำครับ อืม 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 อืมโอ้ แซ่บ <laughs> กินไปไฮไปเหงื่อแตกควักๆทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ มะระนี่ก็ ลูกผักไส้มะระแล้วก็ พวกลูกโดดเนี่ยมันเข้ากันครับแล้วก็ผักแพรว มันเปลี่ยนรสชาติออกเผ็ดๆเนาะเนาะครับกินไปมันจะมี เพื่อนเอิญยังอ่ะลิ้นเฮากระดิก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  <laughs> ขอโทษขอไว้พี่น้องเอ้ามื้อนี้ครับเป็นเมนูง่ายๆครับลาบเลือดงัว ใส่น้ำปลาร้าเป็นสูตรดั้งเดิมนะครับตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่เคยเฮ็ดให้ลุงอ้วนกินนี่แหละลุงอ้วนลองเอามาเฮ็ดลองกินเบิ่งก็แซ่บได้พี่น้องแต่แต่คนมักเนาะครับแต่สมัยนี้เพิ่นก็บ่ค่อยใช้น้ำปลาร้ากันก็มีบางจังหวัดครับที่เพิ่นใช้น้ำปลาร้าเป็นสูตรแซ่บๆแบบบ้านๆเฮาเลยอ่ะเอามาฝากพี่ตอนน้องครับมื้อนี้แซ่บแซ่บอีหลีลุงอ้วนกินได้แค่นี้แหละเดี๋ยวที่เหลือนี่ลุงอ้วนสิเอาไปคั่วนะครับ เอากลับบ้านไปเอาไปคั่วกินให้เก่าบ่ได้เอาไปถิ่มไซเนาะ อ่ะมื้อนี้ก็ ผู้ใดเดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายครับลุงอ้วนลุงอ้วนก็กราบขอบคุณคุณหลายๆครับที่เมตตาให้เกียรติติดตามรับชมคลิปตั้งแต่ต้นจนจบครับหากการแพ่งกันก็ฝากไว้เลยครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ลุงอ้วนในเด้อครับทางช่องลูกอีสานพากินพาเที่ยวทาง Facebook Fanpage ทาง YouTube กับทาง TikTok ครับแค่พี่น้องเขามาเบิงเขามากดไลค์กดแชร์ก็ถือว่าเป็นกำลังใจให้กับลุงอ้วนแหละครับอ่ะมื้อนี้ก็จากลากันด้วยบรรยากาศที่ครับ ภูเขาคือเก่า <laughs> ภูเขาแล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ ปูนปูน